โบวิเศษสลับพลังงาน อรุณเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ใฝ่ฝัน อยากมีชื่อเสียงโด่งดัง เธอเห็นผู้คนมากมายบนโลกออนไลน์ที่กลายเป็นที่รู้จักจากการทำคลิปวิดีโอต่างๆ อรุณ จึงตัดสินใจลองทำช่องของตัวเองบ้าง โดยเลือกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการกินโชว์ หรือมุกบัง วันแรกของการถ่ายทำอรุณเตรียมอาหารไว้มากมาย แต่เธอกลับกินได้เพียงนิดเดียวเท่านั้น เมื่อคลิปถูกอัปโหลดลงไป ผู้ชมต่างพากันวิจารณ์อย่างหนัก กินแค่นี้จะมาทำมุกแบงได้ยังไง ไม่น่าดูเลย อยากดังมากสินะ คำพูดเหล่านั้นทำให้อรุณรู้สึกเสียใจและท้อแท้เป็นอย่างมาก อรุณนอนไม่หลับทั้งคืน เธอคิดหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จให้ได้ เธออยากเป็นที่ยอมรับ อยากให้ผู้คนชื่นชม และอยากมีชื่อเสียงจริงๆ วันต่อมาขณะที่อรุณกำลังเดินคิดอะไรเพลินๆ เธอก็ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่งที่ดูท่าทางลึกลับ ยายชราคนนั้นมีดวงตาที่เฉียบคมและรอยยิ้มที่ยากจะคาดเดา เธอคือยายคำหมอผีผู้เร้นลับ ยายคำยื่นโบสีแดงสดใสให้แก่อรุณ พร้อมกับบอกว่า โบวิเศษนี้หากเจ้าผูกมันไว้ที่ข้อมือใครก็ตาม แล้วเจ้ากินอะไรเข้าไป อาหารทั้งหมดจะไปอยู่ในท้องของคนผู้นั้นแทน ไม่ว่าเจ้าจะกินมากแค่ไหน หรือกินของไม่สะอาดเพียงใด เจ้าก็จะไม่เป็นอะไร แต่คนผู้นั้นจะรับความเจ็บปวดแทนเจ้า อรุณได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกตื่นเต้น เธอรีบกลับบ้าน พร้อมกับความคิดชั่วร้ายในใจ เธอคิดถึงเพื่อนสนิทของเธอที่ชื่อฟ้า ฟ้าเป็นคนใจดีและไว้ใจคนง่าย อรุณไปหาฟ้าที่บ้าน และมอบโบสีแดงนั้นให้ฟ้าเป็นของขวัญ ฟ้านี่เป็นของขวัญจากฉันนะสวยไหม เธอต้องผูกมันไว้ที่ข้อมือนะ ห้ามถอดออกเด็ดขาดเลย ฟ้ารับโบมาผูกไว้ที่ข้อมือด้วยความดีใจ โดยไม่รู้เลยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ หลังจากผูกโบเสร็จ อรุณก็รีบกลับบ้าน และเริ่มทำคอนเทนต์มุกแบงอีกครั้ง ครั้งนี้เธอไม่รู้สึกอิ่มเลย ไม่ว่าจะกินไปมากแค่ไหน เธอก็กินได้เรื่อยๆ ผู้ชมต่างตกตะลึง และชื่นชมเธอเป็นอย่างมาก ยอดผู้ติดตามของเธอเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน ฟ้าที่อยู่บ้านของตัวเองก็เริ่มรู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรง ท้องของเธอปวดแสบปวดร้อนราวกับถูกไฟไหม้ เธอทรมานมาก แต่ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร ฟ้ารู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอตัดสินใจเปิดไลฟ์สตรีมของอรุณขึ้นมาดูเพื่อคลายความกังวล ทันทีที่เธอเห็นอรุณกำลังกินอย่างมีความสุข เธอก็รู้สึกจุกแน่นและปวดท้องหนักขึ้นไปอีก ฟ้ารู้สึกถึงความผิดปกติ เธอสังเกตเห็นโบสีแดงที่ข้อมือของเธอ และในวินาทีนั้นเอง ความจริงก็ปรากฏขึ้นในใจของฟ้าทั้งหมด เธอเข้าใจแล้วว่าโบวิเศษนี้คือต้นเหตุของความทรมานทั้งหมด อรุณยังคงกินต่อไปเรื่อยๆ และมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นทุกวัน ในขณะที่ฟ้าต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดจากโบวิเศษนั้น ความสัมพันธ์ของเพื่อนรักทั้งสองได้พังทลายลงไปแล้ว